บอกรวมดิ
เป็นเป็นกากินังมานะ
มีกล่องป้ามีกล่องป้า
เริ่มเริ่มเยอะละรีบมาหน่อย
เว้ยเล่นกันอย่างงี้เสียงานเสียการกันพอดีอ่ะไอสัตว์ไม่ต้อง stream กันละ
กูได้ยินเสียงแล้วกูได้ยิน
อยากชนะอะไรขนาดนั้นวะ
พี่เขยยังอยู่ไหมพี่เขย
โคตรเซ็งเลยเลยเว้ย
พี่เขยน่าจะโดนนะเพื่อน
ตอมเสกคือรถตอมเสกคือรถ
พี่เขือหลุดไอ้เหี้ยอย่างซวยเลย
เดี๋ยวรักกูเลยเรารักกัน
ไม่จบง่ายๆหรอกผมบอกให้
ไปจอดเขากลางหันคนเดียวเอ้ยไปจอด
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้อ่ะเพื่อนเราข้างล่างกูบอกแล้วมึงนัวกัน
เออกูได้ยินแล้ว
นี่ไงออดี้มา
เพื่อนข้างล่างเราทำ
ไม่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 หรือว่าเอาอย่างนี้มึงขับไปไอ้ไอ้หลุยมึงผ่านมึงผ่านบ้านอาทิน่าใช่ไหมงั้นขับไปอาทิน่าไหม
ไอ้ผมหลุดหมดแล้ว
ออดี้กับแลมโบมันมานะมันกำลังขึ้นไปหาเรา
มา
มาแล้วมาแล้วนะมามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหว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 เยี่ยมเอาพวกแม่งดีสัตว์
ตอนนี้ผมอยู่โรงพักในเมือง
กันอยู่พี่
รีบมาหรือรีบขับมาสิ
กลางกลาง
เออ
พารถกันอยู่พี่
ไม่เข้าใจรู้แต่กูไม่อยากไปตอนนี้ไงเขาบอกว่าอ๋อขับออกมาขับออกมามันจะไปอยู่ตรงนั้นทำไมอ่ะมาเส้นทางอาเทน่าน่ะ
ใครโดนรีบบอกเลยนะเพื่อน
ขับมาทางปั๊มอาเทน่านะ
เอาไว้หน้าพี่
ไอ้เหี้ยเราได้ฝึกน้ำมันหมดสวยจัดเลย
รับรับดิรับดิรับมาดิรับมาดิ
ไอ้เราคุยฝึกได้น้ำมันหมดหรอ
เฮ้ยพอพอไม่ต้องไม่ต้องนัวไม้รีบเข้ามามาบ้านอาเทน่าให้หมดมึงไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะมันรู้จุดแล้ว
ทำมันนะพี่
แล้วผมไอ้เพื่อน
เพื่อนเราอยู่หน้าโรงงานน้ำมัน
หมดพี่ไอ้ฝึกน้ำมันหมด
ไปไปอาเทน่า
ไปอาเทน่าไปอาเทน่า
ไปปั๊มมาเทน่าไปปั๊มมาเทน่าไปปั๊มมาเทน่า
พาเพื่อนมาอาเทน่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เป็นเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยไอ้สัตว์
ไปเลยพี่ไปเลย
มีบทชิบหาย
นีออนกำลังดีนีออนนีออน
ยางมาหน่อย
ไก่เพื่อนเพื่อนเรา
มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไร
เป็นเหี้ยอะไร
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
อยากชนะจนตัว
เรียกการเหรออยากชนะตัวสั่นเหลืออะไรกูถาม
เป็นเหี้ยอะไร
ไม่อยากชนะตัวสั่นเหรอ
อยาก
ไม่เอาตรงนี้เหรอไม่เอาเป็นไรมึงเป็นไรเอาดิเอาดิเอาดิไหวเปล่า
บ้าไปเลยบ้าไปเลยบ้าไปเลยจ่อยน้องพี่
ปามาเทน่าปามา
เฮียนี่อยากมีบทเฮียอยากมีอาการ
นี่กูจัดให้
เฮียเป็นเฮียอะไรไปเฮียอยากมีไปกูบ้า
สัตว์
เสาเสาเห็นไหมตรงเสามันต้องเสามันต้องเสามันต้องเสา
มันต้องเสามีแต่
มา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 เทน่าเขียวเทน่าเขียวมาเลยมามา
เทล่าเขียวเทล่าเขียวจะไม่ได้เทล่าเขียว
เป็นเฮียอะไรชอบไอ้เฮียนี่อยากมีอาการจัดเลยตัดจะเยี่ยวเอาเลยตัดกูเห็นหลายรอบแล้วมึงอะไรมึงอะไร
ลงลงลง
ใจกินนะใจกินนะ
ไก่ทางนี้มึงไปไหน
เป็นเฮียชอบคนรถไว้เป็นเฮียอะไรวะชอบชนคนเป็นอะไรวะ
เหี้ยอะไร
เฮียกูว่าแม่งมาจากสันดานไว้
มึงไอ้สัตว์
กูส่งแล้ว
ว้าวไอ้เหี้ยเอาไปดิเอาไปดิ
ไอ้ตัดไอ้เหี้ยไอ้ควายเนี่ยเนี่ยจัดเลย
โอ้ยอยากชนะกันหมดเลยเหี้ยอยากชนะตัวอะไรเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มามามากักหน่อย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 
ไอ้กินอะไรกระจอกไอ้ควาย ไอ้ควาย อยากจะตัวมันเลยมันไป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 มึงตัวมันเลยตัวมันเลยมึง
ช่วยเยอะช่วยเยอะ
เพื่อนตาย ตายเดี๋ยวจะมาเหี้ย
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
น้อยใช่ไหมอะไรไกลนะไม่ไหว พี่เปาพี่เปาไปที่พี่เปาพี่เปาไปพี่เปาไปพอล็อกพอล็อกพอล็อก
กินนางไอ้ควายอยากจะไปชุบเพื่อน
ไอ้สัส
มาก็มาเอาก็มาเพื่อนก็มา
เล่น
เอาก็มาชุบเพื่อนกันชุบเพื่อนก็มาอะไรเงี้ยก็มาแล้วก็มาแล้วก็มาชุบเพื่อนเอาก็มาชุบเพื่อนชุบเพื่อนกันชุบเพื่อนไหวชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไป
จะไม่ได้ชุบเพื่อน จะไม่ได้ชุบเพื่อน
จะไม่ได้ชุบเพื่อนไฟกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
ตรงกลางนี่
ตรงกลางเล่นตรงกลาง
ไม่มีอะไรแล้วไอ้สัส
โอเคโอเคโอเค
ไกลนะอยู่ใจชนะเกินไอ้สัส เล่นข้อดีอยู่เลย
เล่นไปเล่นไป
ดึงเพื่อนนี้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 
ฮัลโหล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 เพื่อนนี่ส่งออกไปทิ้งเลย
ยิงกูหน่อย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 เจยิงกูหน่อยยิงกูหน่อย
คือแล้ว
ยิงกูหน่อย ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยยิงกูหน่อย
เพื่อนมา
สวย
แล้วคือแล้วคือแล้ว
เฮ้ยมึงมาช่วยเพื่อนหน่อยนะช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยกันช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ชุบเหี้ยอะไรหมดเลยควายหมดเลย
มึงบอกว่ากันดันขึ้นมา
เอาดิเอาดิไปดิไปดิ ไปดิสวยมามาดันขึ้นมามา เอ็ม ดี เอ็ม ดี ดันมา เอ็ม ดี คือแล้ว เอ็ม ดี
ดันมาไหวชิวไอ้สัส
เอ็มดี เอ็มดี
หิวเหี้ยขนาดนั้นกูถาม
หาศพเพื่อนหน่อยหาศพเพื่อนหน่อยหาศพเพื่อนใหญ่เพื่อนออกจากไปใหญ่เพื่อนออกจากวันใหญ่มาส่งมาด้วย
เพื่อนมาเพื่อนมาไปหาเพื่อนชุบ
อย่าหน่อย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 
อะไรเงี้ยไอ้ควายกูเองปัญหารีสอร์ทเป็นที่อะไรสัตว์ เล่นด้วยกันไว้ กินกันนะมึง
อย่าเลยอย่าเลยไม่ออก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 ไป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 
รวมกันหน่อยรวมกันหลุยมึงชนเพื่อน
มาลงมาลงมาลงมา
เฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยอ่ะหรอเพื่อนเจ็บไม่ได้ช่วยเพื่อนหน่อย
มึงพูดกันดิว่าเรียกตรงกลางเฮ้ย เบิร์ดไปตายเบิร์ดตายเบิร์ดตายเบิร์ดตายกับกูมา
เปิดได้ตายคุยอะไรไอ้สัตว์มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน
มึงเกินเอ็มดีมึงเกินเอ็มดีมึงเกินแล้วเอ็มดีมึงเกินแล้วฟังกูเอ็มดีมึงเกินแล้วเอ็มดี
ไหวไหวจะไปไหนมึงอุ้มศพมันออกไปทิ้งมึงอุ้มศพมันออกไปทิ้งจะไปไหน จะไปไหน จะไหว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 
ไอ้ยี่อมอยู่แล้วไอ้ยี่อมอยู่แล้ว
ไฟไหวกลางไฟไหวเลยกลางไฟไหวชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ฮะ โอ้ยเหี้ยปวดหัวว่ะ
ไปน้องไปเล่น น้องเลิฟ
อุ้มศพมันออกไปทิ้งดิเสียไม่ได้เฮ้ย ฮัลโหลอุ้มศพมันออกไป
เฮ้ยอย่าลุมกันอย่าลุมไปออกไปออกไปอย่าลุมออกมาเพื่อนกลับมาออกมา
อย่าลุมกันอย่าลุมกันอย่าลุมกัน
อย่าลุมกันดิเหี้ยอย่าลุมกันมึงเหมือนหมาบ้า
เฮียอะไรควาย
เฮียอะไร
เป็นกลางไฟ
เฮียอะไรเพื่อนกูสัตว์เป็นเฮียอะไร
มาเพื่อนมาดิมาเพื่อนมา
ยิงหน่อยพี่ตอนพี่ตอนพี่ยิงหน่อยพี่ตอนพี่ตอน
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
พี่ตอนยิงหน่อยพี่พี่ตอน
มาลงมาลง
ไอ้หลุยหลุยยิงกูหน่อยหลุยหลุย
เล่นกลางไฟจบแล้วเพื่อนกลับมา
ถีบเหี้ยอะไรสัตว์ถีบเหี้ยอะไรข้างหนา
มึงดูโฟกัสเพื่อนหน่อยไปเลยไปไปเลยไปเลย
ตายสองตายสอง
มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
เฮ้ยมาอุ้มศพมาหน่อยเฮ้ยเจ็บไม่ได้เจ็บไม่ได้ โอ้ยเหี้ยรถเราทุกคันเลยสัตว์ อุ้มศพมันออกมาเดี๋ยวนี้เฮ้ยเจ็บไม่ได้
เฮ้ยชุบลำอยู่ชุบลำอยู่กันได้ชุบลำ
ทำควย
ชุบลำควยตายสองไอ้เหี้ย
ตัวไหนเสียงเอาไว้สัตว์
เสียงดังเลยไก่แนงไอ้สัตว์ ควยอะไร
เข้ามาตรงกลางอีกเฮ้ยเข้ามาตรงกลางอีกเข้ามาตรงกลางอีก
ไหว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 ไปไป
เอามาดิมาดิดิ
เอามันออกไปไกลเอามันออกไปไกลเอามันออกไปไกลยิงมันหน่อยได้ป่ะยิงมันหน่อยได้ป่ะ
ยิงไม่ได้ไม่มีกระสุน ติดต่อไป
ผมเล่นผมเล่นผมเล่น
เล่นไปเล่นไปเลยมันมีปืนมันมีปืนมันมีปืน
ยิงหน่อยยิงหน่อยเบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยชุบอยู่ชุบแล้วชุบแล้วเบรกไว้เบรกไว้เบรกหน่อยเบรกหน่อย
ปุ้งตายหมดแล้วไอ้เหี้ยแหกตาดูบ้างไอ้สัตว์ชุบคุยอะไร
ไม่ไหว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 ไม่หมด
เหี้ยอะไรไหวเหี้ยอะไรก็รู้ไหวไม่ไหวไอ้สัตว์ ห่างกันเยอะน้องไอ้สัตว์มึงกับกูอะคนละชั้นไอ้ควาย คนละชั้นไหวสัตว์คนละเกตไอ้เหี้ย
แต่กินนั่งใหญ่ขึ้น
ไก่นางเหี้ยอะไรไม่เหลือแล้วไก่นางพวกมึงไม่เหลือแล้วไอ้สัตว์จะปัญญาอ่อนไอ้ควาย
ตรงกลาง
ไก่นางเหี้ยอะไรไก่นางควายตายไก่นางควายอะไรกูถาม
กูไม่อยากกูกันกูกัน
อ่อนชิบหายเหี้ย สัตว์กูนึกว่าจะตึงเอามันไปไกลเอามันไปไกลเอามันไปไกลคือไรเหี้ย ไหวชิวแล้วสัตว์เสียไม่ได้เปลี่ยนมีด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  เสียไม่ได้เปลี่ยนมีดเว้ย จะไปไหนสัตว์เอาดิเสร็จแล้วเลย
ไม่อยากเลยมึงไม่อยากกลัวนะไอ้คนไม่หลักของมึง
สวยพี่สวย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  ชิวจัดไอ้สัตว์
ตายไปมึงอยู่ตรงไหนก็อยู่ใต้ตีนบ่อย
มึงเล่นปิดดิมึงเล่นปิดดิมึงเล่นปิดดิ
ไอ้ควายเหี้ยไก่เล่นปิดดิมึงเล่นปิดดิ ไอ้ควายเหี้ยไอ้กูมึงเนี่ยก็ต้องการตีกูเหี้ยมึงไอ้เหี้ยตัวขี้ข้าตัวสันตามไอ้สัตว์
ไปคิวมาไปคิวมา
ไอ้เหี้ยตัวขี้ข้าไอ้เหี้ยมึงอะมันขี้ข้ามึงไม่รู้
โอ้ยเหี้ยเสียงหายไปไหนวะกังกีนางไอ้สัตว์กูนึกว่าจะแน่
ขึ้นรถดิเหี้ยมึงจะทำเหี้ยอะไรกัน
ไม่เคยปล่อยพี่
ได้สอบแล้วมึงไปดิไอ้สัตว์ได้สอบแล้วไปมึงรอ
กูนึกว่าจะแน่ไอ้เหี้ย ไปพี่ออกไปเชิญจ่าเอาผมไปยกเลิกชุบทันทีพี่ ผมไปกด cancel เฉยเลยไก่นางยิงหน่อยไก่นางยิงกูหน่อยเพื่อนไก่นาง
ไก่นางกระโดดไว้กระโดดไว้
ไก่นาง
สุดท้ายพวกกูวินไอ้เหี้ยไอ้
สวยพี่
ไอ้ควายหนีดิหนีมึงหนี มึงก็ทำได้หนีไอ้เหี้ยกาลุงมึงทำได้หนีไอ้เหี้ยกาไอ้ควายมึงได้แค่หนีมึงอ่ะมึงได้แค่หนีมึงได้แค่หนีมึงได้แค่หนีไอ้ควาย
เสียงสติหน่อย อุ้มสูงไว้ไว้สติหน่อยเสียไม่ได้เฮ้ย พี่เปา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 ไปด้วยพี่พี่เปาโหล
ช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนเพื่อนโดนอยู่ไปช่วยเพื่อน
ตรงปั๊มไปดิมึงก็ไปดิมึงจะพูดทำเหี้ยอะไร
ไม่ได้กูเพื่อนหน่อยกูเพื่อนหน่อยกูไม่ได้
โอ้ย โอ้ย เยี่ยไม่เกณฑ์ขึ้นเลยว่ะผมปวดหัวจี๊ดเลยเมื่อกี้ ตะโกนดังไปหน่อย โอ้ย ผมปวดหัวไปยันคอเลยอะ ยังไม่น่าตะโกนดังเลยว่ะ โอ้ย